เอ่อพอดีส่วนตัวเนี่ยแม่อาร์ตนะคะเป็นคนนำธรรมะไปใช้แล้วได้ผลดี นะคะแล้วก็เอ่อทำให้ได้เห็นว่า ธรรมะจริงๆอ่ะมันมีประโยชน์กับพวกเรามากไม่ได้มีประโยชน์แค่ แค่ในระหว่าง การอยู่ในวัดเท่านั้นนะคะ ประโยชน์ของการมีธรรมะในชีวิตเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับโลกแบบ เข้าใจโลกพอเราเข้าใจโลกไม่แพ่งโทษตัดสินใคร ความสุขมันก็จะมาเองนะคะจริงๆ จริงๆการเดินมรรคเพื่อหลุดพ้นไม่ได้ไม่ได้ ความสุขในระหว่างทางเนี่ยมันเป็นผล จากการที่เรากระทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองแต่ปลายทางความสุขจริงๆมันคือ การ ได้ภาวะวิมุตติหลุดพ้นซึ่งภาวะนั้นเนี่ย จะไม่มีความทุกข์อะไร ในสังคตธาตุในระบบการปรุงแต่งในระบบของของปลอมเนี่ยเข้าไปทำอะไรเราได้เลยนะคะ ซึ่ง แม่อาร์ตก็เลยมองว่า ถ้าถ้าในระหว่างที่พวกหนูเดินมรรคอยู่หรือใช้ชีวิตอยู่เนี่ย พวกหนูสามารถนำธรรมะ เคล็ดเคล็ดลับดีกว่าของการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตแต่ละวันได้เนี่ยมันจะทำให้เราอะใช้ชีวิตอยู่กับโลกได้ได้ได้เนียนนะคะเนียน คือบางคนเนี่ยนำธรรมะไปใช้ได้จนจนสามารถทำให้คนอื่นเนี่ย ดูเราไม่ออกเลยนะคะว่าเราเราเดินมรรคอยู่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถือว่านำธรรมะไปใช้ในชีวิตได้ได้ดีมากนะคะเพราะว่าการกระทำการขูดเกลาของตัวเราเองเนี่ย เราขูดเกลาในภายในนะคะเราขูดเกลา อยู่ในจิตของเรานะคะก็เลยเป็นมูลเหตุให้แม่อาร์ต ได้มาตั้งหัวข้อไลฟ์นะคะว่า